ข่าวดีสำหรับคนที่ชอบเดินทางทางอากาศนะคะ แล้วก็ข่าวร้ายสำหรับคนที่ป่วยนะคะ รักษาแล้วต้องไปรับยานะคะ ตรงเนี้ยเป็นข่าวร้ายที่แบบ น่าน่าเสียดายนะคะ เดี๋ยวนิวจะมา แบ่งปันนะคะ วันนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คือวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ สวีเดนนะคะ ทางสวีเดนได้มีการออกกฎหมายใหม่ทั้งหมด สิบห้า ข้อค่ะ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ข้อแรกเดี๋ยวนิวจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ เดี๋ยวจะขออ่านไปในตัวด้วยนะคะ ก็คือข้อแรกยกเลิกภาษีตั๋วเครื่องบินค่ะ นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นนะคะ จะต้องจ่ายภาษีเวลาเดินทาง ทางอากาศอีกต่อไปค่ะ แล้วก็ข้อที่สองนิวจะพูดแบบรวบรัดเลยนะคะ แล้วก็อ่านไปด้วย ข้อสองนะคะ ลดสิทธิหักภาษีสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ยเยอะมากนะคะ แล้วก็ข้อที่สามค่ะ ราคาน้ำมันลดลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีนะคะ คือลดลงในเรื่องของภาษีเนาะ ไม่ว่าจะในเรื่องของน้ำมันเบนซิน แล้วก็ดีเซลนะคะ ก็จะจะมีการปรับ ลดลงนะคะ เท่าไหร่นั้นยังไม่มีการระบุแบบชัดเจนนะคะ แต่ว่าจะมีการ ปรับลดลงแน่นอนค่ะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ การเพิ่ม การเพิ่มการใช้เชื้อเพลิงแบบชีวภาพนะคะ ต้องก็คือต้องผสมเชื้อเพลิงชีวภาพในน้ำมันมากขึ้นนะคะ เพื่อยังไงอ่ะ แก้ปัญหาโลกร้อนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะเขามีการอธิบายไว้ แล้วก็ข้อที่ห้าค่ะ สร้างบ้านใกล้ใกล้น้ำได้ง่ายขึ้น ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีการจะมีกฎระเบียบมากนะคะ เวลาเราจะไปซื้อที่หรือต้องการที่จะปลูกบ้านใกล้ๆกับแม่น้ำแบบว่าฟิลเนาะ แต่ตอนนี้ตอนนี้เขาจะทำให้มันง่ายขึ้นนะคะ คือเขาจะผ่อนปลนนะคะ ข้อจำกัดเรื่องการสร้างสร้างบ้านใกล้แม่น้ำเนี่ยให้มันง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อที่หกค่ะ ลดภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะสำหรับ โรงเบียร์ขนาดเล็กค่ะ นั่นหมายความว่าสำหรับผู้ผลิตที่ไม่เกินนะคะ สามล้านลิตรต่อปีนะคะ ก็จะมีการปรับลดภาษีให้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยนะคะ กลุ่ม พ่อค้ารายย่อยเนาะ แล้วก็ข้อเจ็ดค่ะ เพิ่มเพดานการรักษาพยาบาลพยาบาลที่ต้องจ่ายเองนะคะ ตรงนี้ที่นี่บอกว่าใครป่วยเนี่ยคือแบบ คือคือไม่ไม่ดีเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการปรับนะคะ ราคาจาก สองพันเก้าร้อย โครนนะคะ เป็น สามพันแปดร้อย โครนในกรณีที่เราต้องจ่ายเองในเรื่องของยานะคะ ตรงนี้นิวบอกว่า เป็นข่าวที่ไม่ดีสำหรับคนที่ป่วยบ่อยนะคะ ต้องไปรับยาเองแล้วต้องจ่ายเองนะคะ จากที่เราเคยจ่าย สองพันเก้าร้อย เป็น สามพันแปดร้อย โครนแล้วตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้อที่แปดค่ะ นิวจะแบบเรียวรวบรัดเลยนะคะ ข้อที่แปดคือย้ายสินเชื่อบ้านแบบดอกเบี้ยคงที่ได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนธนาคารจะถูกลงค่ะ ขอโทษนะคะ อันนี้ก็ดีค่ะ แต่ถูกลงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อที่เก้านะคะ บริษัทปล่อยเงินกู้แบบเงินเงินกู้ด่วนนะคะ ก็คือ privat lån นะคะ ต้องมีใบอนุญาตเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ นั่นหมายความว่ามีหลายบริษัทลักไก่ค่ะ ปล่อยเงินกู้แบบไม่มีใบอนุญาต นั่นก็คือคนไทยด้วยนะคะ เวลาไปปล่อยเงินอะไรกู้นอกระบบเนี่ย ไม่มีใบอนุญาตระวังนะคะ คุณอาจจะโดนนะคะ โดนสรรพากรลง แล้วก็โดนหน่วยงาน Finance Inspektion นะคะ คาดโทษนะคะ แล้วก็ข้อ สิบ นะคะ ห้ามขายก๊าซหัวเราะเพื่อความมึนเมานะคะ แต่สามารถขายให้กับคนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ต่ำกว่านั้นห้ามเด็ดขาด เพราะจะมีกฎหมายบังคับค่ะ แล้วก็ข้อ สิบเอ็ด นะคะ ห้ามซื้อบริการทางเพศทางออนไลน์นะคะ รวมถึงแพลตฟอร์มอย่างเช่น OnlyFans นะคะ ห้ามเด็ดขาด อันนี้ก็แปลกเนาะ ซึ่งนิวเชื่อว่าหลายๆ หลายๆท่านไม่ค่อยจะมีความเห็นด้วยกับกฎหมายนี้นะคะ แล้วก็ข้อ สิบสอง ค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนเพศตามกฎหมายได้ตั้งแต่นะคะ อายุ สิบหก ปีขึ้นไปค่ะ นั่นหมายความว่า เด็กนะคะที่มีอายุมีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ คุณสามารถมีสิทธิ์ในการแจ้งขอเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเพศนะคะ โดยไม่ต้องพบแพทย์ค่ะ คุณใช้ดุลวิดุลพินิจของคุณเองนะคะ โอ้อันตรงนี้ก็ แล้วแต่เนาะ <laughs> นิวไม่มีความคิดเห็นด้านนี้นะคะ แล้วก็ข้อ สิบสาม ค่ะ กฎหมายสวัสดิการ สวัสดิการสังคมฉบับใหม่กำลังมานะคะกำลังมารายละเอียดยังไม่ชัดเจนแต่คาดว่าจะเปลี่ยนแปลงมากนะคะ เดี๋ยวนิวจะมาอัปเดตให้ฟังในข้อ สิบสาม นี้นะคะ แต่เขามีการเกริ่นเอาไว้แล้ว อยู่ในช่วงเรียเอ่อเรียบเรียงนะคะ แล้วก็ข้อ สิบสี่ ค่ะ โรงเรียนต้องมีแผนรับนะคะ รับมือภัยคุกคามนะคะ เพราะช่วงนี้ ช่วงนี้คือหลายๆ หลายเดือนที่ผ่านมาก็มีข่าวแบบว่าคนเข้าไป ยิงในสถาน โรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่เนาะที่ นิวเคยลงข่าวทำข่าวไว้นะคะทำคลิปไว้ เพื่อความปลอดปลอดภัยของนักเรียนและคุณครูนะคะ แล้วก็ข้อ สิบห้า ข้อสุดท้ายค่ะ กฎการก่อสร้างใหม่จากสำนักงานนะคะ Boverket นะคะ ส่งผลต่ออุตสาหกรรมการก่อสร้างก็คือจะมีกฎหมายในการคุ้มครองความปลอดภัยของพนักงานนะคะ ที่ทำงานอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวนิวจะมาสรุปคร่าวๆเลยนะคะ ว่ากฎหมายเขาอะไรยังไงบ้างนะคะ แบบสรุปแบบ รวบรัดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือกฎหมายใหม่ในวันที่หนึ่งก็คือวันนี้นะคะ กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะมากมายได้แก่การลดหย่อนภาษีสำหรับการเดินทางนะคะ แล้วก็เชื้อเพลิงเบียร์นะคะ ปรับลดภาษีนะคะ แล้วก็ เซลล์แสงอาทิตย์นะคะโซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคและธนาคารที่ได้รับการปรับปรุงนะคะ แล้วก็การคุ้มครองทางสังคมที่เข้มงวดยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงรวมไปถึงนะคะ กฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมที่ขยายขอบเขตนะคะ แล้วก็ข้อกำหนดทางดิจิทัลใหม่นะคะ และการปฏิรูปครั้งใหญ่สำหรับสิทธิส่วนบุคคลด้วยกฎหมายการแปลงเพศนะคะ แล้วก็การซื้อบริการทาง ทางเพศแบบผิดกฎหมายนะคะ มีโทษจำคุก หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ และอาจจะ ทั้งจำและปรับด้วยนะคะ ซึ่งกฎหมายนี้นะคะ ออกมาสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้นะคะ พอดีนิวได้ ฟังข่าวในวิทยุแล้วก็ดูทางทีวีด้วยนะคะ ข่าวรวมไปถึงอ่านหนังสือพิมพ์ แล้วก็ได้ฟังแบบหลายๆสื่อโซเชียลนะคะ ว่ามีการประกาศใช้นิวก็เลยรวบรวมแบบรวบรวมนะคะ แบบรวบรัดเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับฟังค่ะ ซึ่งเนื้อหานี้นะคะ นิวฟังมาหลายจากแหล่งข่าวมาก แต่คือรวบรัดเนี่ยคือหลักๆนิวนำมาจากนี่ค่ะแหล่งข้อมูลนะคะ ก็คือ Göteborgs Posten นะคะ แหล่งข้อมูลของเขาค่ะ และนิวก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้อ่ายังไงอะสาระจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนไทยที่อยู่ในประเทศสวีเดนเนาะรวมไปถึงเพื่อนๆนะคะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะคะว่าในเรื่องของการที่จะต้องจ่ายค่ายาเพิ่มขึ้นในส่วนที่เราจะต้องจ่ายเองนะคะ จากเท่าไหร่น่ะ จาก สองพันเก้าร้อย เป็น สามพันแปดร้อย โครนนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองมาแชร์นะคะ ลองคอมเมนต์กันเข้ามา รวมไปถึงก็ขอแสดงความยินดีสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่รับหิ้วของเดินทาง ทางอากาศบ่อยขึ้นนะคะ ราคาก็จะมีการปรับลดลงนะคะ ถ้านิวจำไม่ผิดนะคะ ถ้าเกิด เดินทางภายในประเทศยุโรปและสหประชาสหสหภาพยุโรปนะคะ ก็จะมีการปรับลดนะคะราคา แปดสิบ โครนนะคะ ภาษีนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการเดินทางทางอากาศระยะไกลเนี่ย สมมติเราเดินทางไปประเทศไทยหรือไกลกว่านั้นนะคะ ก็จะมีการปรับลด สามร้อยยี่สิบห้า โครน ถ้านิวจำไม่ผิดนะคะ ภาษีตรงนี้ก็หมายความว่าเราจะซื้อตั๋วที่ถูกมากขึ้นค่ะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ <laughs> ไม่ใช่สิ ก็ต้องขอแสดงความยินดีไปกันยังเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ชอบเดินทางเนาะ ก็จะถูกมากขึ้น เนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ภาษานิวเริ่มแปลงๆแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆจ๋า โชคดีกันทุกๆคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ